ครับผมสวัสดีครับผมก็เข้ากลับเข้ามาสู่ตรงนี้อีกเช่นเคยครับกับที่นี่ร้านอาหมิงมิวสิคเนาะ อี พี นี้ อี พี ที่สิบเอ็ดประจำวันที่วันที่เท่าไหร่วะสิบแปดเดือนกรกฎาคมครับก็ อี พี นี้ก็มีเข้ามาใหม่นิดหน่อยครับสำหรับ อี พี ที่สิบเมื่อวานจะส่งให้หมดแล้วเด้อครับของใครบ้างก็รอรับเอาครับมาดูครับอ่ะคลิปนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับก็ เบอร์โทรศัพท์ก็ยังเป็นเบอร์เดิมครับศูนย์ แปด สอง หก เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เบอร์ไลน์ก็ยังเป็นเบอร์เดิมครับก็สนใจตัวไหนทัก add ไลน์มาหาผมเลยครับสอบถามได้ครับก็มาดูตัวแรกเนาะ ที่หลุดจากเมื่อวานตัวนี้ เป็น step step ไฟเด้อครับตัวนี้เป็นตัวหกสิบแอมป์ จะมีคันโยกให้ไฟ on ไฟ off ครับ
แปดสิบเอ็ม
ตัวนี้เป็นแปดสิบแอมป์ครับของสยามนีออนครับก็เดี๋ยวให้ดู ด้านหลังประมาณนี้ตัวนี้หมุนได้อยู่นะครับตัวนี้ใช้คีมเอาหมุนเอาครับก็สภาพนี้เลย ให้อยู่ หกพัน บาทครับตัวนี้ ให้อยู่ หกพัน บาทเด้อครับหลุดจองจากเมื่อวานครับ อ่ะมาดูตัวนี้ของเข้าใหม่ ตัวนี้เป็นสิบสองนิ้ว สิบสองนิ้วเด้อ ครับเป็นอ่าของค่ายคานิรุ่นมรกต Mark ทู ครับตัวนี้จะเป็นอ่า ไว้คออยู่ที่ประมาณสามนิ้วไว้คอสามนิ้วสเปคที่ให้มาครับก็ตัวนี้ ลงลึกได้ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ด ดี บี แล้วก็กำลังขับอยู่ที่สี่ร้อยวัตต์ ครับ ตัวนี้เป็นมรกต Mark ทู สวยๆอย่างนี้เลยครับก็ให้อยู่ดอกละหกร้อยห้าสิบบาท เดิมๆทั้งสี่ดอกสวยๆเลยครับมาดูตัวนี้ครับตัวนี้เป็นสิบสองนิ้วจากค่าย เอ็น พี อี ครับ รุ่น เอ็ม แอล หนึ่งสองแปดศูนย์ ครับตัวนี้สเปคให้มาแปดร้อยวัตต์ไว้คอก็น่าจะอยู่ที่อ่า สามนิ้ว ครับไว้คอสามนิ้ว แม่เหล็กก็ หนาอยู่ครับ ตัวนี้สเปคให้มาเป็น mid low เด้อครับตัวนี้เป็นโครงหล่อเดิมๆมีอยู่สี่ดอก สวยๆอย่างนี้เลย ครับ สวยๆทั้งอย่างนี้ทั้งทั้งสี่ดอกให้ดูทั้งสี่ดอกเลยครับ ก็สภาพสวย ทั้งสี่ดอก จากค่าย เอ็น พี อี ครับสิบสองนิ้วโครงหล่อ ก็ตัวนี้ ให้อยู่ดอกละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย สวยๆอย่างนี้เลยครับเดิมๆทั้งสี่ดอกเลย มาตัวนี้มาดู ตัวนี้เป็น P Audio สวยอยู่นะครับ สภาพนี้เลยมีอยู่สี่ดอก ตัวนี้ ใครเคยใช้ก็จะรู้อยู่นะครับว่ากำลังวัตต์มันอยู่ที่ สามถึงห้าร้อย วัตต์ ครับให้ดอกละสี่ร้อยบาท ตัวนี้ เป็นอ่า ของ Pro Class เป็น Pro Class เด้อตัวครับตัวนี้รุ่น เอ เจ ห้าหนึ่งหก เอ ครับตัวนี้ ครับสภาพก็ใช้งานปกติหรือใครที่เรียกกันก็ อ่าเป็นคอม ตัวนี้จะเป็นคอมมาห้า ศูนย์ มีอยู่สี่ตัว Pro Class สาม ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นยี่ห้ออะไรครับ แต่ขนาดเท่ากัน ครับขนาดปากแปดคูณแปดเด้อครับแปดคูณแปด ครับแปดคูณแปดก็ตัวนี้ให้พร้อมปากเลย เจ็ดร้อยห้าสิบบาท ตัวละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทพร้อมปาก network มีสองตัว อืม ตัวละแปดสิบบาทไปครับตัวนี้ ตัวละแปดสิบบาทมามาดูตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นมิกเซอร์ ของ MyNPE รุ่นหกร้อย ตัวนี้จะให้มาทั้งหมดสามสิบสอง Input ครับสามสิบสอง Input สภาพโดยรวม อ่า สวยใช้งานได้ปกติทุกช่องแต่อาจจะมีข้อแคกหน่อยไปล้างเอาด้วยครับ ก็ Output จะมีอยู่สะอยู่อยู่สอง ครับแล้วก็จะมีกรุ๊ปให้สี่กรุ๊ป ตำนี้ที่มีมาก็คือตัวนี้ เห็นไหมครับที่โผล่เดือยออกมาเนี้ย ปลอกสไลด์ปลอกสไลด์ มันหาย ครับปลอกสไลด์มันหายเด้อ ก็ ถือตีเป็นงานช่างแล้วกันเด้อตัวนี้ตีเป็นงานช่าง ก็แนะนำให้ไปซื้อสไลด์สไลด์ <laughs> ตาม Lazada มาครับมันมีขายอยู่ ครับก็เอามาใส่เอาให้มันครบครับก็ด้านหลังเครื่อง อ่ะแผนให้เห็นด้านหลังสวยครับตัวนี้ สภาพสวยเลย ก็ โดยรวมก็จะมีเออลืมผมลืมแจ้งฟังก์ชันตัวนี้ฟังก์ชัน off เยอะมาก ก็จะมีตั้งแต่ gain high mid high ตัวนี้จะเป็นอ่า high mid อีก เยอะครับหก parasitic อะครับแล้วก็จะ mid mid low แล้วก็ low ครับ ซึ่ง mix ทั่วไปอย่างเก่งก็แค่สี่ parasitic อันนี้ให้มาหก parasitic ครับ ปรับเสียงได้ละเอียดเลยอะครับตัวนี้ ออกก็จะมีตั้งแต่ aux หนึ่ง aux สอง aux สาม aux สี่ aux ห้า aux หกมา aux หก หก aux ครับตัวนี้ สภาพมาหก aux มี matrix ให้สี่ matrix ครับ มีให้สี่ matrix อันนี้ก็สไลด์ aux แต่ละ channel มีหก หก aux ครับโดยรวมประมาณนี้เนาะตัวนี้ครับใครที่สนใจก็ สอบถามมาได้ราคา เดี๋ยวผมดูราคาให้ครับตัวนี้
ราคาอย่าส่งมาทางนี้นะเป็น
ราคา mix ตัวนี้พิเศษให้อยู่ อ่า สี่พันแปดร้อย บาทไป อ่ะ สี่พันแปดร้อย บาทเลย ครับราคานี้คุ้มมากสภาพยังอยู่สวยมากไม่มีสนิมด้วย ด้านข้างก็ไม่มีสนิม ไปซื้อแต่ปลอกสไลด์ครับแล้วก็มาล้างสไลด์เอานิดๆหน่อยๆโอเคใช้งานได้เลยครับคุ้มกับราคานี้ สี่พันแปดร้อย บาท อ่ามาดูตัวนี้ อี คิว Pro Eurotech ตัวนี้งานเข้าใหม่วันนี้ ตัวนี้ใช้งานปกติครับก็สามสิบเอ็ด band ก็ได้อยู่อ่า ตัวนี้ให้อยู่ หนึ่งพันสองร้อย บาท cross สองทาง ดี บี เอ็กซ์ ครับ cross สองทาง ดี บี เอ็กซ์ ก็ ตัวนี้ใช้งานปกติให้อยู่ เก้าร้อย บาท สวยสภาพสวยใหม่อยู่ครับ ตัวนี้อ่าเป็น คอมเพรสเซอร์ gate เป็น สี่ ช่อง ตัวนี้ให้อยู่ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ ก็มีทั้ง gate แล้วก็คอมเพรสเซอร์ในแต่ละช่องครับ จาก Behringer ค่าย Behringer ครับ อี คิว ตัวนี้เป็นตัว เก้าหกหก บี เอส เอส ไม่ใช่ของ บี เอส เอส ครับ เป็นของ Pro Eurotech บอกผิด Pro Eurotech เด้อครับ ตัวนี้ให้ราคาอยู่ สองพันถ้วนไป ตัวนี้ครับ สภาพสวยนะ งานสวย มา เอ็น พี อี มา เอ็น พี อี ตัวนี้ สวย งานสวยนะ จากค่าย เอ็น พี อี ตำนี้ก็จะมีปลอกที่มันหายไปอันนึง นิดนึงครับ ก็เราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วครับ ปลอกพวกนี้ ก็โดยรวมเราก็ใช้งานปกติด้านอื่นเนาะครับ ตัวนี้ให้อยู่ หนึ่งพันหกร้อย บาทไป หนึ่งพันหกร้อย บาท เอ็น พี หน้าเขียว สวยๆ อย่างนี้เลย ครับ มาดูไมค์ ไมค์ตัวนี้เป็นของ Pro Plus ยู เอ็ม สิบห้า ด้านหน้าก็จะสวยๆ อย่างนี้เลยครับ ด้านหน้าสวยๆ แล้วก็ลูกไมค์ก็จะประมาณนี้ มีการกลิ้งให้ครับ ใช้งานปกติทั้งสอง ตัวนี้ ให้อยู่ หนึ่งพัน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทด้วยครับ ตัวนี้จะเป็นของ Microtech สภาพสวยนะ ตัวนี้จูนคลื่นได้ ย้ายคลื่นได้ ครับ ตัวนี้เป็นของ Microtech เนาะ Microtech ตัวนี้ให้อยู่ หนึ่งพัน หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทอะ สภาพลูกไม้ก็สวย โอเคอยู่ครับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ลูกไม้สวยๆอยู่ ครับ มา มิก มิกตัวนี้ เจ้าของแจ้งมาใช้งานปกติเป็นตัว Yamaha เอ็ม เอ็กซ์ ศูนย์หก ตัวนี้เป็น เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์แท้อยู่นะครับ ให้มา สิบหก โปรแกรม มี อี คิว เจ็ด band ใช้งานปกติครับ ก็ตัวนี้ให้อยู่ ให้อยู่ หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ไปอ่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ครับ สาย ขอขายขออนุญาตขายเป็นยกกองเลยเด้อครับ ตัวนี้สาย ตัวนี้สองสามสี่ห้า ห้ากองนี้ ห้ากองนี้
ห้าม้วน
ห้าม้วน ก็ ให้อยู่สองสามสี่ห้า สี่ร้อยบาทไปอ่ะ
ตัวนี้ตีเป็นกองหนึ่งเลย
ใช่ครับสี่ร้อยบาท กองนี้ หนึ่ง สอง ขนาดก็เก้าเมตรเจ็ดเมตรเก้าเมตร เก้าเมตรตัวนี้ก็ ตัวนี้ให้อยู่สี่ร้อยบาทไปอ่ะ สี่ร้อยบาท กองนี้ มียี่สิบเอ็ดเมตรหกเมตรแปดเมตร สาย สองคูณหนึ่ง ตัวนี้ขอหกร้อยบาทไปครับยาวหน่อยตัวนี้เป็นสายลำโพงด้วยครับมี มีปลั๊กหัวท้ายด้วย อ่ะ มาดู power amp ครับ อ๋ออันไล่จากนี้ดีกว่ามันจะได้ไม่ย้อนแสงครับ มา ตัวนี้ จะเป็น rack rack เราตลับเมตรวัดก่อน rack compact ครับตัวนี้เป็น compact ลึก ขนาด ซี ยู ได้อยู่ครับ ตัวนี้ เดี๋ยวนะวัดให้ก่อนเด้อไม่มั่นใจ ตัวนี้น่าจะ สาม ยู ครับ สาม ยู ครับลึก ขนาดลึก ลึกยี่สิบเอ็ดไม่รวมฝาเด้อไม่รวมฝาหน้าฝาหลังครับ ลึกยี่สิบเอ็ด สภาพนี้เลย ให้อยู่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท สภาพสวยนะแต่ compact ครับ compact ด้วย เอามาดูดอกลำโพงครับ ตัวนี้ สิบแปด นิ้ว Pro Eurotech สภาพก็น่าจะเดิมทั้งเดิมทั้งสองครับรุ่นหนึ่งแปดสี่ ตัวนี้สเปคให้มา Voice Core สี่ นิ้วพันวัตต์ ครับ Voice Core สี่ นิ้วพันวัตต์ สภาพอย่างนี้เลยก็ให้อยู่ ดอกละอ่า หนึ่งพันสองร้อย บาทอ่ะราคาพิเศษไป ครับโครงหล่อเด้อตัวนี้เป็นโครงหล่อมาถึงตัวนี้เป็นตัว พี ซี เอ็ม หนึ่งแปดสี่สี่ครับตัวนี้สเปคให้มาก็ ห้าร้อยถึงพันวัตต์ Voice Core สี่ นิ้ว ลวดลวดเป็นลวดแบนนะตัวนี้ครับ แต่ของ P Audio รู้สึกวัตต์จะเต็มดีครับตัวนี้ สภาพเดิมๆมีสองดอก ให้ดอกละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทสภาพนี้เลย <coughs> มาดู Pro Plus Pro Plus ตัวนี้ไว้สี่นิ้ว <coughs> ไว้สี่นิ้วสเปคให้มา ว้าโคตรอลังการเลยครับ สามพัน วัตต์แต่ไม่ถึงหรอกตีไปแค่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์พอครับตัวนี้ไว้คอสี่นิ้ว สี่นิ้วสี่ชั้นตัวนี้เป็นโครงหล่อครับ ก็แม่เหล็กน่าจะให้มาอยู่ที่สองร้อยยี่สิบมิลนะ ใช่สองร้อยยี่สิบมิลครับ ความหนาก็อยู่ประมาณยี่สิบมิล ยี่สิบนิ้วยี่สิบ ยี่สิบห้ามิล ครับขนาดแม่เหล็กยี่สิบห้ามิลตัวนี้ ตัวนี้ เดิมๆมีสองดอกเลย ให้ดอกละพันเก้าไปครับตัวนี้อ่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยบาท มาถึงตัวนี้ตัวนี้เป็นดอกแจ็ค ไว้คอสี่นิ้ว สเปคที่ให้มาก็สองร้อยยี่สิบมิล แม่เหล็ก สี่สิบห้ามิล แม่เหล็กสองก้อนตัวนี้ ครับแม่เหล็กสองก้อน ก็ไว้สี่นิ้วสเปคให้มาน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ตัวนี้ ครับสภาพเดิมๆใช้งานปกติครับ ตัวนี้เดี๋ยวดูราคาให้ครับว่าได้อยู่ที่เท่าไหร่ โดยรวมดอกพวกนี้จะเป็นใส่พวกตู้โหดๆได้เลยครับเพราะว่าสเปคที่ให้มารู้สึกจะสูงอยู่นะ ก็แม่เหล็กสองก้อน ไว้สี่นิ้ว ครับเป็นดอกแจ็ค เดี๋ยวดูราคาให้ครับ เพราะว่าของเพิ่งเข้ามาครับ ตัวนี้ให้ดอกละ สองพันสามร้อย บาท สองพันสามร้อย บาทดอกเดิมๆเลยครับใช้ร่วมกันกับพวก พี อาร์ แม่เหล็กสองก้อนได้เลย ครับ มาถึงตัวนี้ เป็นสิบแปดนิ้ว เอ็ม เอส Sound ครับรุ่นศูนย์เจ็ดตัวนี้เสียงดีนะ สเปคให้มา หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ครับไวคอก็อีกสามนิ้วตัวนี้สี่ชั้น เป็นสิบแปดนิ้วจากค่าย เอ็ม เอส Sound ครับตัวนี้ให้ดอกละ หนึ่งพันสองร้อย บาทสภาพสวยๆเดิมๆเลย ตามนี้เลย สวยอยู่นะครับมาถึง Power Amp ตัวนี้เป็นของสาครซาว สาครซาวเดี๋ยวดูให้ก่อนครับว่าสเปคให้มายังไงสาครซาว สาครซาวอันนี้เจอแล้ว ครับตัวนี้เป็นหม้อแปลงใหญ่นะ ทรานซิสเตอร์ให้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกข้างละหกคู่ ผมไม่แน่ใจว่าบอร์ดมันเป็นของสาครซาวเลยหรือเปล่านะ หรือว่าลูกค้าเอาไปยกใหม่แล้วก็ไม่แน่ใจนะครับ capa ให้มาสี่ลูกแต่ก็แรงอยู่ดันสิบแปดโครงปั๊มข้างละสองได้ โดยรวม ครับดันสิบแปดได้ ก็ ตัวนี้ให้อยู่ สามพันแปดร้อย บาท อ่ะ สามพันแปดร้อย บาทมาถึงตัวนี้เป็นตัว เอ็น ที เอส พี เอ สองพันแปด ตัวนี้แรงอยู่นะตัวนี้ ตัวนี้สเปคให้มา ทรานซิสเตอร์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าข้างละห้าคู่ capa ก็ สี่ตัว ด้านหลังเครื่องก็เดี๋ยว จุย ก็จะให้ทั้งเป็น อ่า speakon แล้วก็ดำแดงบวกลบแจ็คก็เป็น R R เอ็กซ์ แอล อาร์ ให้มา มีทั้ง bridge มีทั้ง parallel แล้วก็สเตอริโอให้ครับ ก็ปรับใช้เอาครับ หม้อแปลงก็จะเป็นหม้อแปลง C core ครับแบบลวด ตัวนี้ สภาพใช้งานปกติ ตัวนี้เป็น เอ็น ที เอส เนาะตัวนี้ให้อยู่ ดันสิบแปดโครงปั๊มได้ครั้งละสอง ครับให้อยู่อ่า สี่พันหกร้อย บาทไปอ่ะ สี่พันหกร้อย บาท มาถึงตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นของ Actor หม้อแปลงข้างละลูก ที อาร์ เฟสก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดข้างละแปดคู่ คาปาลูกใหญ่อยู่นะ สภาพตามนี้เลยครับก็ ให้อยู่ สี่พันห้าร้อย บาท สี่พันห้าร้อย บาท มาถึงแอมตัวสุดท้าย แอมตัวสุดท้ายผมต้องแจ้งก่อนนะตัวนี้จะเป็น Microtech รุ่น เอ็ม ที โฟร์ สิบห้า ดี ตัวนี้ของใหม่มือหนึ่งจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ตัวนี้ สเปคโดยรวมก็คือ สิบแปด อ่าช่องละ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์เท่าที่จำได้นะ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ที่แปดโอห์ม ก็ดันสิบแปดช่องละสองได้อิ่มๆนะสองโอห์มรู้สึกจะ สองพัน สองพันสองร้อยห้าสิบ วัตต์หรือเปล่านะจำไม่ได้ครับ หม้อแปลงลูกเบ้อเร่อเลยครับใหญ่กว่ามือผมอีกครับคาปาให้มาทั้งหมดสิบสองลูก ตัวนี้เอาพุทจะเป็นคลัสดีนะ เดี๋ยวผมต้องแจ้งก่อนตัวนี้ถือว่าเป็นงานช่างด้วยสายช่าง สายช่างครับก็คือ channel ที่หนึ่ง channel ที่หนึ่งเสียงไม่ออกครับ channel ที่สอง อ่ารู้สึกจะเหมือนติด Protect channel ที่สามเปิดแรงมาก ถ้าเปิดแรงมาก Protect จะล็อก เหมือนกันเลยสามกับสี่ ครับ channel ที่สองบางทีก็ติดให้บางทีก็ Protect ครับสภาพตอนนี้ผมแจ้งตามนี้เลย ก็ สภาพนี้ถือเป็นงานช่างเอาไป จัดเก็บเอาสภาพสวยอยู่ครับโดยรวม มือหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทครับตัวนี้ มือสองถ้าสภาพดีๆหน่อยก็อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน แต่ราคานี้ผมให้อยู่ หกพันห้าร้อย บาท งานช่าง ครับเอาไปเก็บงานเอาครับ หกพันห้าร้อย บาทครับ ก็สิบแปดช่องละสองได้เลยครับ ก็ไป สามช่องเนี้ยอาจจะไม่เยอะครับก็ไปดูช่องหนึ่งอ่ะ เพราะว่าเสียงไม่ออกเลยช่องสองช่องสามช่องสี่เสียงออกครับแต่ว่าเวลาดันแรงปั๊บรู้สึกจะติดมันกับโปรเทคมันล็อกครับอ่ะลองดูครับ หกพันห้าร้อย บาท อ่ะมาดูตู้กลาง ตู้กลางตัวนี้จะเป็นของค่ายมานี ครับ เป็นชุดแขวนโรงงานตะแกรงปั๊มมือจับเหล็ก มือจับเหล็กตะแกรงปั๊มแล้วก็จะมีฟิลเตอร์ให้ มีทั้งหมด หนึ่งพวง ขนาดก็สูงแปดสิบกว้างสามสิบห้าลึกสี่สิบเซน อ่าถามว่าข้างในเป็นยังไงข้างในก็จะประกอบด้วยประมาณอย่างนี้เลยครับก็สามารถใส่ได้ทั้งฟอยล์ซอสแปดคูณแปดแล้วก็จรวดทั่วไปครับ สภาพโดยรวมก็ตามนี้เลยครับสวยอยู่ ตัวนี้ให้อยู่ ชุดละ หกพันห้าร้อย บาท เป็น สิบสอง นิ้วหนึ่งคูณหนึ่งครับ หกพันห้าร้อย บาทครับ สภาพตามนี้เลยครับ มาดูอีกตัว ตัวนี้ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นของค่ายไหน โดยรวมก็จะมีเป็นแหลมหนึ่งกลางหนึ่ง สิบสอง นิ้วเหมือนกัน ก็คือฟังก์ชันก็จะใส่ได้ทั้งไฟซอสแล้วก็จรวด ด้านข้างจะมีเป็นมือจับเหล็กให้ มีเฟรมให้ไปทั้งชุดแขวนอย่างนี้เลย ครับ ตัวนี้หน้าก็จะเป็นตะแกรงเหล็ก แล้วก็มีฟิลเตอร์ให้ครับ ด้านหลังมี plate ให้ ทั้งตัวนี้ตัวนี้ก็มี plate ให้หมด ก็คือไปต่อแต่ดอกใช้งานได้เลยครับ ตัวนี้ให้ชุดละอ่า สี่พันห้าร้อย บาท ตัวนี้ชุดละ หกพันห้าร้อย บาทมาครับ ตามนี้ มาดูตู้อีกนิดหนึ่งครับ ตู้อีกนิดหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นของเข้าใหม่ เป็นเทอร์โบ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกเทอร์โบอะไรหรอกนะ กว้าง ห้าสิบหก สูง แปดสิบ เป็นฝาหลังครับ สไตล์เหมือนเทอร์โบไลเร่ครับ สไตล์เหมือนเทอร์โบไลเร่ ก็ด้านหน้าก็จะเป็นตะแกรงเหล็ก สองใบนี้มีขอบเหล็ก แต่ตะแกรงเป็นพลาสติก แต่ตัวนี้ไม่มีขอบเหล็ก แต่ แต่ตะแกรงเป็นเหล็กกับฟิลเตอร์พร้อมครับ เป็นฝาหลังหมด สภาพดีไม่มีผุไม่มีบวมอาจจะมีถลอกสีบ้างครับ อย่างนี้เล็กๆน้อยๆ ถลอกสีก็ให้อยู่ใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ มีอยู่หกใบครับ ให้ราคาเท่ากันเลย ส่วนตัวนี้จะเป็นกลาง สิบสอง นิ้ว กลาง สิบสอง นิ้ว กว้างก็อยู่ เดี๋ยวนะ กว้าง สามสิบเก้า เซน สูงผมวัดพร้อมบ่าเลยเด้อสูง เอาเป็นประมาณ เจ็ดสิบสอง เซนครับ ตัวนี้เป็นกลาง สิบสอง นิ้ว หนึ่งคูณหนึ่ง แหลมก็จะใส่พวก ดี เจ็ดห้าศูนย์ คอม ห้าสิบ ได้ครับ จรวดไม่แน่ใจเด้อ จรวด แต่ใส่ ถ้าใส่น่าจะใส่จากด้านหลังครับ ก็ตะแกรง ตะแกรงเป็นตะแกรงเหล็กทั้งด้านหน้าแหลมแล้วก็ตรงหน้าดอกครับ มีอยู่สี่ดอก ตัวนี้ให้อยู่ใบละเก้าร้อยห้าสิบบาทไป ใบละเก้าร้อยห้าสิบบาท มีอยู่สี่ใบเด้อครับ ก็ไปดูตรงไหนอีกอะอ่า นั้นลงไปแล้วเมื่อวานเนาะ อ่า ตู้เบสสิบห้ายังมีอยู่เด้อ เบสสิบห้า ก็ตัวนี้จะเป็นเหมือนเทอร์โบครับ แต่เขาเรียกเป็น ถ้ามองงี้มันกระแทกข้าง ขนาดก็สูง หกสิบ ลึก เจ็ดสิบสาม กว้าง สี่สิบแปด เซน สภาพก็เป็นไม้แท้ครับ ใครที่มองหาเบสสิบห้า นิ้วไว้ใช้ ตัวนี้ได้อยู่ใบละเจ็ดร้อยบาทครับ ก็ยังพอมีให้เลือก หรือจะเป็นตู้ จี ที เอ ตู้ จี ที เอ ก็ยังมีอยู่ครับ มีอยู่ ก็คลิปนี้ คลิปนี้เนาะก็ น่าจะประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวค่อยคลิปหน้า เราดูพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะมีของเข้ามาอยู่ก็น่าจะเป็น ตู้เบสช่างน็อต ประมาณ สิบถึงสิบสอง ใบนี่แหละครับแล้วก็ มีพวกหน้าลาย มี ดอกลำโพง แล้วก็รู้สึกจะเป็น อุปกรณ์เบ็ดเตล็ดทั่วไปครับก็รอชมอีกคลิปน่าจะเป็นพรุ่งนี้ครับของน่าจะเข้ามาถึงเย็นนี้ครับก็ คลิปเมื่อวานคลิปเมื่อวาน อี พี ที่สิบก็จะส่งให้ทุกคนแล้วนะครับที่ใครที่สั่งของ อ่าส่วนมากบางคนถามว่า ทำไมของไปเร็วจังครับก็พูดง่ายๆก็คือประมาณที่ว่าผมลงปั๊บก็แต่ละคนก็ทักแชทแล้วก็ inbox เข้าเข้ามาครับบางสินค้า ก็คือผมเน้นย้ำนิดนึงถ้าลูกค้าจะเอาจริงๆช่วยบอกผมว่าเอาไม่ใช่บอกว่าอ่า ถาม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 แล้วก็หายไป <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าลูกค้าจะเอาหรือไม่เอาคือผมก็ต้องให้สิทธิ์คนที่เขาพร้อมก่อนเนาะเพราะว่าคนที่เขาพร้อมว่าเขาเอาจริงๆคือผมก็ให้สิทธิ์เขาถ้าประเภทประเภทที่ถามไว้วันนี้ ถามไว้วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ทักมา บางทีผมก็อาจจะให้ไม่ได้ เพราะว่าบางที ของชิ้นหนึ่งลูกค้ารอกันสามคนก็มีครับก็คือใครพร้อมบอกว่าเอาก็เอาเลยครับเนาะโอเคครับคลิปนี้ก็ยังเป็นลายเดิมเบอร์เดิมแล้วก็บัญชีเดิมครับก็ฝากกดติดตามทางช่องไว้ด้วยกันแล้วกันเนาะครับก็ ยังเป็นเบอร์เดิม ศูนย์ แปด สอง หก เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ครับก็คลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ